สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเสวนาทางการแพทย์นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงมาลินีชนนวกุลเภสัชกร7ฝ่ายยาและเวชภัณฑ์โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจะมาพูดคุยกับเราในประเด็นของโครงการจัดส่งยาทางไปรษณีย์ครับว่าโครงการนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรมีแนวทางในการดำเนินงานอย่างไรนะครับแล้วก็ มียาตัวไหนบ้างไหมที่ไม่สามารถจัดส่งทางไปรษณีย์ได้นะครับ สวัสดีครับขออนุญาตเรียกพี่นีนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอเรียนถามพี่นีเลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้ทางห้องยานะครับมีการให้บริการ กับประชาชนเนี่ยอย่างไรครับ
การให้บริการของห้องยานะคะจะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะคะในส่วนแรกนะคะคือการให้บริการจ่ายยาผู้ป่วยนะคะซึ่งประกอบไปด้วยงานบริการจ่ายยาผู้ป่วยนอกนะคะจะรองรับการให้บริการผู้ป่วยที่ไม่ได้พักค้างคืนในโรงพยาบาลนะคะงานบริการจ่ายยาผู้ป่วยในนะคะก็จะรองรับผู้ป่วยที่พักค้างคืนในโรงพยาบาลนะคะและงานบริบาลทางเภสัชกรรมนะคะก็จะเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยนะคะในส่วนที่2จะเป็นงานสนับสนุนการให้บริการจ่ายยานะคะซึ่งประกอบไปด้วยงานผลิตยานะคะจะทำหน้าที่ปรุงยาผลิตยาสำหรับผู้ป่วยนะคะและงานคลังยาและคลังเวชภัณฑ์นะคะก็จะทำหน้าที่ในการจัดซื้อจัดหายาและเวชภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะให้พร้อมใช้ภายในโรงพยาบาลนะคะในส่วนของงานบริการจ่ายยาผู้ป่วยนอกจะรองรับผู้มารับบริการเป็นส่วนใหญ่นะคะโดยเฉลี่ยประมาณ
ครับ ครับ
1,500 รายต่อวันค่ะ
ครับทราบมาว่าทางโรงพยาบาลเองก็มีโครงการจัดส่งยาทางไปรษณีย์ด้วยใช่ไหมครับผมทีนี้เลยอยากทราบว่าโครงการนี้ครับมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ค่ะ เนื่องจากห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกนะคะรองรับผู้มารับบริการเป็นจำนวนมากแล้วก็ต่อเนื่องนะคะทำให้เกิดความแออัดบริเวณหน้าห้องจ่ายยานะคะแล้วเกิดระยะเวลารอคอยรับยาขึ้นนะคะคนไข้ใช้เวลากว่าครึ่งวันกว่าจะได้กลับบ้านนะคะทางหน่วยงานจึงมีแนวคิดที่อยากให้คนไข้กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะคะแล้วลดความแออัดบริเวณหน้าห้องจ่ายยานะคะก็เลยคิดโครงการจัดส่งยาทางไปรษณีย์นะคะโดยร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดในการจัดส่งยานะคะให้ถึงมือผู้ป่วยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
โดยเราเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปลายปี 2560 ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับผมทีนี้อยากทราบในส่วนของแนวทางของการจัดส่งยาทางไปรษณีย์นะครับทางฝ่ายยาและเวชภัณฑ์เนี่ยมีการดำเนินการอย่างไรครับ
สำหรับแนวทางในการจัดส่งยาทางไปรษณีย์เนี่ยเราวัตถุประสงค์ของเราคือลดความแออัดนะคะแล้วก็ลดระยะเวลารอคอยรับยานะคะแล้วก็เพิ่มความพึงพอใจให้กับผู้มารับบริการนะคะเรา
ครับ
เรามีการประชาสัมพันธ์ในหลายๆช่องทางนะคะเพื่อให้ผู้มารับบริการหรือผู้ป่วยทราบว่าเรามีโครงการจัดส่งยาทางไปรษณีย์นะคะภายใต้สโลแกนที่ว่าโรงพยาบาลสมเด็จส่งยาทั่วไทยนะคะรวดเร็วทันใจสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอนานนะคะสามารถติดต่อส่งยาทางไปรษณีย์ได้ที่ ห้องยาชั้น 1 อาคารอนุสรณ์100 ปีนะคะช่องเบอร์ 27 ได้เลยนะคะ
ครับผมทีนี้มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเนี่ย ในการที่จะจัดส่งยาทางไปรษณีย์ให้กับผู้ป่วยเนี่ยอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกเราจะเลือกผู้ที่มีความประสงค์อยากจะส่งยาทางไปรษณีย์
ครับ
โดยผู้ป่วยจะต้องมีอาการคงที่นะคะทานยาในขนาดเท่าเดิมนะคะต่อเนื่องไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆค่ะโดยที่เราจะคิดค่าจัดส่งยาทางไปรษณีย์100 บาทต่อครั้งนะคะทั่วประเทศไทยนะคะและคนไข้จะได้รับยานะคะก่อนถึงวันนัดรับยานะคะจะไม่มีการขาดยานะคะและคนไข้สามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้นะคะด้วยหมายเลขพัสดุ 13 หลักที่เราจะให้ไปตั้งแต่ตอนมาติดต่อส่งยาทางไปรษณีย์เลยนะคะแล้วก็สามารถ ตอบถามทาง call center ได้นะคะเบอร์ 1545 ได้เลยค่ะ
ครับผม ทีนี้การจัดส่งยาทางไปรษณีย์เนี่ยครับก็แน่นอนว่าอาจจะต้องมียาบางชนิดนะครับที่ไม่สามารถที่จะจัดส่งทางไปรษณีย์ได้นะครับผม ในส่วนนี้เนี่ยทางฝ่ายยาและเวชภัณฑ์เองมีแนวทางในการแก้ปัญหาในส่วนนี้อย่างไรครับ
ค่ะสำหรับรายการยานะคะที่เราไม่สามารถจะส่งยาทางไปรษณีย์ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นยาแช่เย็นนะคะยาน้ำยาวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภท2นะคะยาเสพติดให้โทษประเภท2นะคะโดยเรามีแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าวโดยเราจะให้ยาที่เราไม่สามารถจะส่งได้ให้กับผู้ป่วยตั้งแต่มาติดต่อรับขอส่งยาทางไปรษณีย์เลยนะคะส่วนรายการยาที่เราสามารถจะส่งได้เราก็จะส่งให้ผู้ป่วยในลำดับถัดไปค่ะ
ครับผมทีนี้ ด้วยระยะเวลาของโครงการนะครับแน่นอนว่าจะต้องมีผู้มารับบริการในส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับอยากทราบว่า จำนวนผู้ที่ขอรับบริการ ในโครงการจัดส่งยาทางไปรษณีย์เนี่ยครับมีเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใดครับและมีการบริหารจัดการเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะอย่างในช่วงสถานการณ์การระบาดโควิด -19 นะคะเราก็มีการปรับระบบการ ให้บริการเนี่ยให้สอดคล้องกับมาตรการรักษาระยะห่างนะคะเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อนะคะซึ่งการจัดส่งยาทางไปรษณีย์เนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะคะมีผู้สนใจนะคะอยากให้ทางเราจัดส่งยาทางไปรษณีย์เป็นจำนวนมากนะคะโทรเข้ามาเราก็มีแนวทางที่จะดำเนินการจัดส่งแบ่งเป็น2กรณีนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
กรณีแรกคือ ผู้ป่วยที่มีใบนัดรับยาต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะแล้วก็กรณีที่2คือผู้ป่วยเนี่ยต้องมาพบแพทย์นะคะแต่ไม่อยากมานะคะแต่อยากรับยาต่อเนื่องนะคะสิ่งแรกที่เราจะขอข้อมูลจากคนไข้หรือผู้ป่วยนะคะก็คือชื่อนามสกุลที่อยู่ที่จัดส่งยาทางไปรษณีย์ได้นะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ครับ
เลขที่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ แพทย์ผู้ทำการชื่อแพทย์ผู้ทำการรักษา แล้วก็คลินิกที่ทำการรักษานะคะ จากนั้นเราจะนำข้อมูลของคนไข้เข้าไปพบแพทย์นะคะ ให้แพทย์ประเมินตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมของการใช้ยานะคะ เมื่อแพทย์ประเมินแล้วว่าคนไข้สามารถจัดส่งยาทางไปรษณีย์ได้นะคะ ก็จะมาที่ห้องยานะคะเภสัชกรก็จะทำการตรวจสอบรายการยาข้อบ่งใช้นะคะจำนวนยาครบตามที่แพทย์สั่ง
ครับ ครับ
นะคะ เมื่อเภสัชดำเนินการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไป การเงินก็จะโทรติดต่อคนไข้นะคะ ว่ามีค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิการรักษานะคะของคนไข้
ครับ
แล้วก็มีค่าจัดส่งยาทางไปรษณีย์จำนวน 100 บาทนะคะ จากนั้นห้องยาก็ดำเนินการจัดส่งยาทางไปรษณีย์ให้กับคนไข้ค่ะ แต่ในกรณีที่แพทย์ประเมินแล้วว่าคนไข้ไม่สามารถจัดส่งยาทางไปรษณีย์ได้นะคะ พยาบาลจะติดต่อกับผู้ป่วยโดยตรงเลยให้นัดให้คนไข้มาวันละเวลาในลำดับถัดไปค่ะ
ครับผมทีนี้สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการใช้ยาหรือ การจัดส่งยาทางไปรษณีย์นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ในช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาได้เลยนะคะ
ครับ
เบอร์โทร 038 320 200 นะคะ ต่อ 3162 ได้เลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเภสัชกรหญิงมาลินีชนนวกุลเภสัชกร7ฝ่ายยาและเวชภัณฑ์เป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ และสำหรับกิจกรรมเสวนาทางการแพทย์วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ